อัลโหลไฮไฮทักทายทุกคนด้วยนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับเกม My Little Pony ในอีเวนต์พิธีกรรมคริสตัลนะคะ ตอนนี้เราใกล้จะผ่านขั้นที่สามแล้วนะทุกคน ก็เหลืออัพอุปกรณ์ฮีโร่ให้ส่วนหัวกับส่วนตัวของ Starlight นะคะ เป็นเลเวลสิบแปด แล้วก็จะมีพลังรวมที่สามารถจัดการบอสได้นะคะ มันจะเป็น แปดสิบ เท่ากับพลังที่แนะนำพอดี ก็น่าจะผ่านคืนนี้แหละ รางวัลขั้นที่สามจะเป็นกรอบหายากนะคะ ก็ยังไม่ได้กรอบเลย แล้วก็อันดับ community วันนี้ไม่ค่อยได้กดนะคะ ไม่รู้ว่าจะไปอยู่อันดับที่เท่าไหร่ เดี๋ยวค่อยมาดูกันตอนโหลดเสร็จ เราทำ quest โพนี่พืชผ่านแล้วนะ ที่ให้จิ้มโพนี่พืชหนึ่งร้อยตัวนะคะ ก็ได้รูปอวตารโพนี่พืชมา แล้วก็กดใช้เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราสะสมเพชรได้ เก้าร้อยสี่สิบแปด เม็ดนะคะ ทีนี้ Starlight ของเรานะคะ ได้อยู่เลเวลสิบเอ็ดแล้วนะ ตัวอุปกรณ์ฮีโร่เราก็เลยจะเปลี่ยนชุดให้นะคะ เป็นชุดขั้นที่หนึ่งนะ ในเลเวลสี่สิบเอ็ด เอ้ย ในเลเวลสิบเอ็ดนะคะ นี่ เรียบร้อย สวยมากชุดนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูตัวของ Starlight กัน Starlight อยู่ตรงไหนเอ่ย นี่นะคะ Starlight ก็จะมีค้างคาวด้วย เอ๊ะ ค้างคาวอีกตัวนี่เป็นของใครเนี่ย ตัวนี้ไม่ใช่นะ
I am the great and powerful Trixie.
อ๋อของทิกซี่ ทิกซี่ก็มีค้างคาวเหมือนกัน เอาค้างคาวให้ทิกซี่ Starlight ก็มีค้างคาวเหมือนกันนะคะ เพราะสองคนนี้เป็นเพื่อนกันไง เราก็เลยเอาค้างคาวให้ เห็นไหม มีค้างคาวบินทั้งสองตัวเลยนะคะ มาดูกันอันดับ community ไม่รู้โหลดเสร็จหรือยัง เอ่อ อันดับ community ของเราอยู่อันดับที่สิบแปดนะคะ จะพยายามเล่นไม่ก็อาจจะ ถ้าเกิดว่าโดนแซงจนอันดับมันตกลงมาเรื่อยๆ เราอาจจะต้องใช้เพชรนะคะ ซื้อโพนี่ผู้ช่วยคูณสี่ สองตัวนี้นั่นเอง เรามีความคิดว่าเราอาจจะซื้อ Shining Armor Crystal นะคะ ด้วยเงินจริงสักวัน เพราะว่าอยากเอามาอยู่เป็นเพื่อนกับเจ้าหญิง คาเดนคริสตัลนะคะ ที่อาณาจักรคริสตัลเอ็มพายนั่นเอง แต่ว่าพวก Cutie Mark Crusader นะ ก็น่ารักมากเลยอะ แบบตกแต่งได้ดีมาก สวยมากเลยแต่ละตัวนะคะ ก็อยากซื้อมากๆเลย อ่า Shining Armor ถ้าซื้อด้วยเงินจริงนะคะ ก็จะราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถ้าซื้อ Shining Armor ด้วยเพชรก็จะเสียเพชรไป เจ็ดร้อยยี่สิบห้า เม็ดเลย ก็เสียดายเพชรอยู่กว่าจะเก็บได้ เก้าร้อย นะคะ โอเคทุกคน งั้นคลิปวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ แต่วันพรุ่งนี้มาเล่นขั้นสี่กัน บ๊ายบาย